เฮ้ย นี่มันน้ำมดดิ
ละมุด แม่หยิบผิดเหรอ นึกว่าไข่
เฮ้ย เสียเวลา ต้องกลับไปเอาไข่อีก ทำไมไม่ดูดี
แม่ก็แก่แล้วเนาะ สายตาก็ไม่ค่อยดี
โอ๊ย อุ๊ย ตรงนั้นมียายแก่ สวัสดีจ้ะแม่
ใครเนี่ย แก่แล้วแม่มองไม่ค่อยเห็น
หนูมีของดีจ้ะแม่
ของดี
เนี่ย สมุนไพรบำรุงสายตาแม่
โอ้ ให้แม่ฟรีเหรอ
ของดีจะฟรีได้ไงแม่ ที่จริงหนูขายเป็นพันเลยนะ แต่หนูเอากับแม่แค่ 500 พอ
500
ถ้าแม่ไม่อยากกลับมาสายตาดี แม่ก็เอาคืนมา
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหนู โอ้
อะไรอะแม่
สมุนไพรบำรุงสายตา เขาเอามาขายให้ตั้ง 500 เลยนะ
เฮ้ย นี่มันเครือตดหมานี่หว่า
เครือตดหมา
โดนหลอกแล้ว ทำไมไม่ดูดี
ๆ ก็แม่ตาไม่ดี โอ้ ตาตายจะเป็นลม
แบบนี้ไม่ไหวแล้ว ไป ลุก
จะพาแม่ไปไหน
มองเด้
มองเด้
มองเด้มีมากกว่า 180 สาขาทั่วประเทศ ตอนนี้เขามาเปิดที่เซกา สาขาแรกของบึงกาฬเลยนะ พี่ครับ ผมอยากตัดแว่นให้แม่ครับ
ได้เลยค่ะ ที่นี่บริการวัดสายตาฟรีด้วยนะคะ
โอ้ ดีจัง
มิทีน แว่นตาพวกนี้น่ะ แพงจะตาย แม่ไม่เอาหรอก
ที่มองเด้ แว่นตาราคาโปร่งใส กรอบพร้อมเลนส์ ราคาเริ่มต้น 990 บาท
ร้านแว่นหรูหราขนาดนี้แกก็ยังกล้าพาแม่มาเนาะ
คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ เราเป็นร้านแว่นที่อยู่ใกล้ชิดทุกชุมชนค่ะ เข้าถึงง่าย ทำตัวสบายๆ ได้เลยนะคะ
จัดให้แม่ผมเลยครับพี่
แม่หนู แม่หนู
เอ้า คุณแม่ สวัสดีค่ะ
แม่เผลอนั่งทับแว่น มันเบี้ยวหมดเลย
อ๋อ เดี๋ยวหนูดัดให้ใหม่ค่ะคุณแม่
แพงไหมหนู
ที่นี่ปรับดัดแว่นฟรี ล้างฟรี ซ่อมฟรีด้วยนะคะ ดูแลหลังการขายแบบพรีเมียมจ้ะแม่
คิดไม่ผิดเลยที่พาแม่มาตัดแว่นที่มองเด้ แม่ เท่ไหม
เรียบร้อยจ้ะแม่
ชัดแจ๋ว
ร้านแว่นตามองเด้สาขาเซกาจังหวัดบึงกาฬ ตั้งอยู่ที่ถนนโพสีตรงข้ามเซเว่น บนถนนเส้นหลักของอำเภอเซกา เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ ถ้าแถวบ้านแม่มีใครอยากตัดแว่น บอกมาที่นี่ได้เลยนะคะ
ได้ได้ เดี๋ยวแม่บอกเพื่อนแม่มาตัดที่นี่ รุ่นแม่น่ะ ตาไม่ดีกันทั้งนั้น
ร้านแว่นคุณภาพดีเข้าถึงง่าย อยากมองดีต้องมองเด้
สำหรับลูกค้าที่อยากจะเปิดบิลกับร้านอันนา มาดูกันว่าลูกค้าเลือกอะไรไปบ้าง บอกเลยว่าคุ้มได้กำไรแน่นอน เปิดบิลเริ่มต้นในราคา 1,200 บาท ลูกค้าก็เอาไปบวกกำไรเพิ่มได้เลย สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเปิดบิลกับทางร้านเรา ทักแชทหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ
ดีไหม เปิดบิลแค่ 1,200 บาท ก็ได้สินค้าราคาส่งไปขายแล้ว ไม่ต้องเสี่ยงกับของหมดอายุ ของขายไม่ออกแล้วจะหมุนเงินไม่ทัน ค่อยๆ เติมไปทีละนิดตามกำลังที่ขายได้ สนใจเปิดบิลกับอันนาทักมาได้เลยนะคะ
นิว มื้อนี้มันค่ำแล้ว มื้อหน้าเดี๋ยวอ้ายมาถางหญ้าให้อีหล่าใหม่เด้อ
ขอบใจเด้ออ้ายที่ดูแลนิวกับแม่มาตลอด
นิว อ้ายอยากดูแลนิวตลอดชีวิตเลย รู้จักบ่
จ้า แม่มาเก็บบักพริกซอยกันแน่ ฝนสิตกแล้ว
เก็บไปโลด เก็บได้ส่ำใดก็ส่ำนั่นล่ะ ฝนตกก็เซาหั่นตั๋ว
ยายพร
เสี่ยเต๋า
ว่าจั่งใดที่นัดไว้
ถ้ามื้อแลงก่อนได้บ่ ให้ถืกเลขก่อน เดี๋ยวสิไปจ่ายทั้งต้นทั้งดอกดอก
บ่ได้ ถัดมาหลายเทื่อแล้ว
อีหยังนี่แม่
แม่เจ้าเป็นหนี้อยู่ 6 ล้าน บอกว่าถืกรางวัลที่ 1 สิเอามาให้ แต่นี่ปีหนึ่งแล้วบ่ถืกจักเทื่อ
อีหลีบ่แม่ แม่ไปเอาเงินมาเฮ็ดอีหยังตั้ง 6 ล้าน
ก็เอามารักษาพ่อมึงหั่นเด้ เบิดเงินตั้งว่า 6 ล้าน บ่เซาก็ตายถิ่มซื่อ
จั่งใดก็ต้องให้ได้มื้อนี้
เงินตั้ง 6 ล้านสิไปหามาแต่ไส เป็นบ้าบ่
ปากดีแท้น้องสาว
สิให้หาตอนนี้แม่ก็บ่มีสมบัติอีหยังพอสิถึง 6 ล้านดอก สมบัติที่มีค่าที่สุดก็คือลูกสาวผู้เดียวนี่ล่ะ
ซั้นมีเงิน 6 ล้านจั่งมาไถ่เอาเด้อ
แม่ ไป แม่
นิว เดี๋ยวแม่ถืกเลขมื้อแลงแม่สิไปไถ่เอาเด้อ
นิว อ้ายมาแล้วนิว
นิวมันบ่อยู่แล้ว
ฮะ นิวหายไปไส
แม่เป็นหนี้เสียเพิ่นอยู่ 6 ล้าน เพิ่นเลยเอานิวไปเป็นตัวประกัน
ฮะ 6 ล้าน ผมจะหาเงินเอานิวกลับมาเองครับ
ไป นอนห้องเก็บของอีกแล้ว
สิเฮ็ดอีหยัง ถอดเสื้อเฮ็ดหยัง
เอาไปซัก
ข่อยบ่ซัก ข่อยสิเมือบ้าน
สิไปไส
สิเมือบ้าน
แม่เจ้าส่งมาขัดดอกแล้ว เมือบ่ได้ ไป ไปเฮ็ดงานใช้หนี้ เอา ซักให้เบิดนี่ ซักแล้วก็ไปกวาดบ้านเฮาเขา
แม่
สวยแล้วเป็นหยังคือบ่ตื่น ตื่นแม่ มาทำงานขัดดอกเด้อ บ่ได้มานอนขัดดอก
ปวดหัวลุกบ่ไหว
อย่ามาสำออย ลุก
โอ้ย
เฮ้ย โตฮ้อน
ก็บอกแล้วว่าปวดหัว
เอา กินยา ฟ้าวเซา ฟ้าวไปเฮ็ดเวียก
โอ้ย
แค่นี้ก็ลุกบ่ได้ มา ลุก
เจ้าเป็นห่วงข่อยบ่
บ่ละ ย้านมันตายใส่เฮือนข่อย
ออกไปได้แล้ว ข่อยสินอนพักผ่อน ผู้ใดเปลี่ยนเสื้อให้
โอ้ย ฮ้องอิหยัง
เจ้าเฮ็ดหยังข่อย
โอ้ย แค่เปลี่ยนเสื้อซื่อๆ ฮ้องกรี๊ดได้ปานนี้ แสดงว่าเซาไข้แล้ว ใส่เบิ่งดู
ข่อยเอาเอกสารมาให้ เห็นเจ้าลืม
ครับ
ข่อยกลับก่อนเด้อ
เดี๋ยว นั่งเป็นหมู่แหน่ คือสิหลับนี่แหละ
นิว
อ้ายมิทีน
มื้อนี้อ้ายมาประกันตัวนิวแล้ว
บ่ได้เว้ย คันสิประกันต้องมีเงิน 6 ล้าน
นี่เงิน 6 ล้าน
นี่มันใส่เงิน 6 ล้าน
ซ่างถามเนาะ ถืกรางวัลที่ 1 ตั๋ว จุกกู ไป กลับบ้านเฮา
เฮ้ย
ไว้มือ นิว ดีใจบ่ได้กลับบ้าน
จ้า
นิว อ้ายก็ฮักนิวมาแต่โดนแล้ว ถึงเวลาแล้ว อ้ายสิบอกว่าแต่งงานกันเนาะ
น้องแต่งงานกับอ้ายบ่ได้
เป็นหยังนิว
น้องมีคนที่ฮักอยู่แล้ว ขอโทษเด้ออ้าย เอาเสื้อมาคืน
มาได้จั่งใด
เห็นเสื้อหล่นอยู่ก็เลยเอามาให้ ลอยไปตั้งแต่ยามใด
ดีใจนำเด้อที่เจ้าได้แต่งงานแล้ว
ไผสิแต่ง
ก็เจ้าหั่นตั่ว เห็นสวมแหวนให้กันอยู่
ไสแหวน บ่มี
เอ้า
ชาตินี้คือสิแต่งกับผู้อื่นบ่ได้แล้วล่ะ
หมายความว่าจั่งใด
กะใจมันอยู่นี่แล้ว แม่
แม่สวัสดีครับ
อุ้ย หลานยายคือเป็นตาซังแท้ มาอุ้มเบิ่งก่อนน่ะ เลี้ยงง่ายบ่นี่ ไห้เก่งบ่สู
กลางคืนไห้อยู่เบิดคืน หัวก็หลับตอนเช้านี่แหละครับ
แม่อยู่ผู้เดียวเหงาบ่ คือบ่ย้ายไปอยู่นำกัน
บ่ล่ะ แม่มักอยู่แบบนี้ มักอยู่แบบธรรมชาติ อุ้ย นอนหลับเป็นตาซังเนาะหน้าเพิ่น
แม่ ผมเอากะปูมาฝาก
อ้ายมิทีน
มิว
เอามิทีน ได้กะปูมาหลายอยู่บ่
ครับแม่ ผมเมือก่อนเด้อ
อ้าย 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 เห็นควาย 10 โตแล่นมาทางนี้บ่ ควายหนูเหี่ยแหม อ้ายเห็นบ่
บ่เห็นเด้ล่ะ เดี๋ยวอ้ายจะพาไปหา ไป ไป
อ้าย ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่ซอยหาควายเบิดมื้อ
บ่เป็นหยังดอกนาง แต่ว่าน้องชื่อว่าจั่งใด
ชื่อว่าชมพู่จ้า
น้องชมพู่
อ้ายมิทีน
น้องชมพู่
ถ่าโดนบ่อ้าย
โดนส่ำใดอ้ายก็ถ่าดอก
ชมพู่
แม่
สูมาเฮ็ดหยังกันอยู่นี่
สวัสดีครับแม่
มึงคือปล่อยให้ผู้ชายมาจับมือถือแขนมึงจั่งซี้ มานี่ โตเป็นไผจั่งมาเอิ้นเฮาว่าแม่ โตมาจับมือถือแขนลูกเฮาสิ ลูกเฮาเสียหาย โตต้องไปหาเงินมาสู่ขอลูกเฮาเลย 10 ล้าน
10 ล้าน
คันบ่มีเงิน 10 ล้านก็บ่ต้องมาหามัน เมือ
แม่กินข้าวแล้วบ่
บ่ บ่อยาก
แม่เป็นหยังคือหน้าเครียดๆ
คิดนำมิทีน
อ้ายมิทีน ลาวเป็นหยังแม่
ไปมักผู้สาว แม่เขามาฮ้องค่าดอง 10 ล้าน อุกอั่งนำอยู่นี่ จักสิเฮ็ดจั่งใด มันสิไปหาอยู่ไส
เอ้ย มิทีน
พากันมาหยัง
ได้ยินข่าวว่าต้องการใช้เงินบ่
คือฮู้
เอานี่ เอาเงินมาคืน 10 ล้าน
เงินเฮา 6 ล้านเนาะแม่นบ่
อีก 4 ล้าน ถือว่าเป็นการตอบแทนที่ดูแลแม่ให้ เอาไปแต่งเมียเด้อ
น้องชมพู่
อ้ายมิทีน อ้ายมาได้จั่งใด
อ้ายมีเงินไปแต่งน้องเลยดิ นี่เงิน 10 ล้าน
อีหลีบ่อ้าย
เฮาสิได้แต่งงานกันแล้วน้อง
แม่หนูเหนื่อย
แม่ปวดขา
อดทนกันหน่อย อีกนิดนึงก็จะถึงรถแล้วเนี่ย
แม่หนูเดินไม่ไหวแล้วแม่เดินมาตั้งแต่งานแข่งเรือจนถึงตรงเนี้ยหนูปวดขาแล้วเนี่ย
อ๋อนั่นไง มีม้าหินอ่อนให้นั่งด้วย
แต่มันหน้าร้านเขานะแม่นั่งได้เหรอ
มามาเขาไม่ว่าหรอก
โอ๊ยปวดขา
เออส้มตำร้านนี้อร่อยนะ แต่ว่าเผ็ดนิดนึง
แม่
เผ็ดเหรอ
อร่อยมาก
เจ๊ขอนั่งพักหน่อยนะ พอดีมาจากงานแข่งเรือน่ะ ลูกมันปวดขา
อ๋อได้ค่ะนั่งเลยค่ะ
อิ่มแล้ว หายเหนื่อยกันหรือยัง ไปกลับ
ไปแม่กลับเดี๋ยวมันจะค่ำปะ
แม่กับลูกเขาไปกันแล้วเหรอ เอ้า นั่งก็ให้นั่งแล้ว แต่กินแล้วทำไมไม่พากันเก็บ อะไรเนี่ย
แม่ค้า เธอเอาของหมดอายุมาขายให้ฉัน
ไหนคะ
นี่ถ้าฉันไม่ดูแล้วเอาไปใช้น่ะ คิดสภาพดูซิหน้าฉันจะเป็นยังไง
เอ้า มันยังไม่หมดอายุเลยนะคะ ลูกค้า
ไม่หมดได้ยังไงเนี่ย ดูแหกตาดูเนี่ย หมดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
มันก็เขียนบอกอยู่นะคะ ลูกค้าว่าหมดวันที่ 23 เดือน 10 ปี 2026 อีกตั้ง 2 ปีเลยนะคะ ลูกค้า
เนี่ยมันก็เขียนบอกอยู่ว่าหมดปี 23 เดือน 10 วันที่ 26
ไม่ใช่ค่ะ ลูกค้าอ่านผิดปกติมันขึ้นด้วยวันเดือนปีค่ะ ลูกค้า
ไม่มีหรอกที่ไหนเขาก็ขึ้นต้นด้วยปีเดือนแล้วก็วัน
แต่อันนี้มันขึ้นต้นด้วยวันเดือนแล้วก็ปีค่ะ ลูกค้า
ไม่ยอมรับว่าของตัวเองหมดอายุแล้วมาพูดมั่วคืนเงินฉันมาเลย
ทำไมต้องคืนคะมันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ก็มันหมดอายุจะคืนเลยไม่คืน ถ้าไม่คืนฉันจะโพสต์ลงโซเชียลประจานร้านเธอเลย
ไม่คืนค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้หมดอายุ ถ้าอยากโพสต์ประจานก็เชิญเลยค่ะ
อย่ามาท้าฉันนะ
ไม่ได้ท้าค่ะ ถ้าอยากโชว์โง่ก็ไปโพสต์เลยค่ะ